สบายดีสบายดีพี่น้องบรรยากาศยามแลง บ่าวติ่งพามาขี่รถดินอยู่ที่ สวนสาธารณะ น้ำจังพี่น้องเอ้ยขี่รถถีบเนาะมื้อนี้ได้รถถีบใหม่ <laughs> ลองรถถีบเลย บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ยข่อยคำยามแลงตะเวนตกดินแล้ว เดี๋ยวบ่าวติ่งสิพาเลาะขี่รถเลาะดินเด้ออันนี้คือ อ่าสายน้ำอ่าสวนสาธารณะสายน้ำจังพี่น้อง นี่ความสวยงาม ความสวยงามความสวยงามพี่น้องเอ้ย มาขี่รถลิ้นบรรยากาศภายในตัวเมือง นี่เลย ในรถใหม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ <laughs> ลองรถถีบใหม่ คักอีหลีบ่นี่นะเฮาบ่ได้ มาย่างใกล้ซื่อเนาะพี่น้องแล่นใกล้ซื่อแต่ว่าบ่ได้ลองขี่รถเข้ามาลิ้นแบบนี้ เดี๋ยวสิลองขี่รถเข้าไปในเมืองบ่เนาะ ไปขี่เข้าไปในเมืองเนาะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศยาม ค่ำคืนของ เมืองอนุวงศ์เนาะบรรยากาศยามหัวแลงพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวเราขี่รถไปพุ่นเลยเนาะ อืม โอ้ เสียดายละบ่ติ่งบ่มีอันนั้นเว้ย บ่มีอ่า บ่มีแนวอุปกรณ์ที่ว่าจะติดใส่กับอ่ากับรถถีบนี่นะ ไปเดี๋ยวเราขี่รถเข้าไป ชมบรรยากาศตัวเมืองเลยเนาะ สายน้ำจัง มืดแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ เหมาะแก่การออกมาขี่รถถีบดินแถวนี้ คักสุด บรรยากาศ ไปเฮาสิขี่เฮาสิลองขี่รถเข้าไปในตัวเมืองเนาะ ขี่รถลิ้นเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้อง อันนี้คือสวนสาธารณะสายน้ำจังเนาะ สวนสาธารณะสายน้ำจังพี่น้อง ขี่รถถีบก็ <laughs> รู้สึกแบบมันเป็นแบบเงียบๆเนาะมันเป็นแบบ จักจั่งใดพี่น้องเอ้ยมันบ่เคยขี่รถถีบแบบออกมาเลาะลิ้นแถวนี้จักเทื่อนะ มันบ่มีไฟอีกนะ แต่ว่าเราอยากเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันก็เลี้ยวบ่ได้ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ยังเลี้ยวบ่ได้ แบบว่าเราสิเลี้ยวแบบ ไต่ตาเลี้ยวตาหยังหั้นนะ นี่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศ มืดแล้วเนาะมืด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  มันมืดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเอ้ย อื้อหือ มันเหมาะแก่การแบบว่าออกมาปั่นรถถีบลิ้นเนาะ เพราะว่าไซสมบูรณ์นี่เหมาะที่สุดแหละที่ว่าเฮาขี่รถถีบลิ้นในกลางเมืองนะ เพราะมันเป็นเมืองน้อยๆเมืองบ่ได้ใหญ่ คันว่าเฮาสิย่างมันก็คือว่าเมื่อยโพด บ่อนเช่ารถถีบก็มีอยู่นะ อยู่บ้านพักวายุเนาะเพิ่นเช่ามื้อหนึ่งคือว่า สามสิบพันบ่หรือว่าห้าสิบนี่แหละพี่น้อง เช่าได้เนาะขี่รถถีบลิ้นก็สำบาย ยามแลงๆบรรยากาศยามหัวแลง อืม บ่เคยขี่รถถีบเลยหมาสิไล่เฮาบ่จักพี่น้อง <laughs> คันไล่นี่โอ้ย บันเทิงมาแล้วนี่ หมาไปไล่นี่ โอ้ เมื่อยกันเด้อขี่รถถีบก็ได้ ขี่รถเลาะชมเบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเดี๋ยว เดี๋ยวบ่าวติ่งสิจับได้นี่เด้อ เพื่อความปลอดภัยเนาะ อาจจะได้ยินเสียงปั่นรถถีบดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กหน่อยๆนึง มื้อเช้าเดี๋ยวขี่มาทางนี้เนาะเดี๋ยวขี่มาทางนี้ซะ โอ้อากาศเย็นดีดีพี่น้อง อากาศเย็นดีอะไรยามแลงๆจังซี่นะ อย่าเด้ <laughs> นี่มันไล่กัดกันได้เว้ย เดี๋ยวนี้เขาก็สิ หาปูหาปลาพี่น้องเอ้ย
จึงคณะภาคณะนำแต่ละขั้นต้องมีความรับผิดชอบต่อการกระทำและ
โซ่หัวหลานในจักบาทพี่น้อง
พนักงานที่ตนเสนอเข้า
เบิ่งวิวบรรยากาศด้านหลังข้อยนะ
ตำแหน่งงาน
มันเป็นอิหยังแบบที่ว่าสุดยอดเลยนะ
คนทุกระดับ
ความงามเลยเนาะ
กลางและท้องถิ่นมีความ
ภูหัวสะ เออเฮาออกมาขี่รถถีบอ่ายามแลงแบบนี้ก็ ก็คักดีเด้พี่น้อง อืมมันเป็นแบบ ตะเวนตกดินเนี่ยมันเย็นเนาะ อืม บรรยากาศยามแลง เมืองอนุวงศ์ไซสมบูรณ์ โอ้ ตึงขา <laughs> รู้สึกว่าตึงขาคือกันเด้อ ถ่ายมาจากศีรษะเนาะ บ่สิ้นเด้อพี่น้องเอ้ยแบบว่าเฮาขี่รถถีบปั่นแล้วก็ จับกล้องไปนำนี่นะ มันบ่คือเราถ่ายแบบ เฮาขี่รถจักรนะ ขี่รถจักรมันก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ จักสิได้ยินอยู่บ่ว่าติ่งเว้านี่ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้อง ส่วนหลายหมาแต่นี้มันอยากไล่เด้แต่ <laughs> อย่ามาไล่กันก็แล้วกันนะ
ต้องมีสำคัญการประเมินผลการปฏิบัติหน้าที่เวียกงาน การนำความเสียจากมหาชนรับประกันลักษณะประชาธิปไตยเปิดเผยและ
อ๋อได้พี่น้อง
ต้อง
จุดใจกลางของ
พิจารณาแบบมีขึ้นมีลง
นครหลวงเอ้ยบ่แม่น <laughs> เทศบาลเนาะ
ตามเกณฑ์องค์กร
เทศบาลไซสมบูรณ์
ต้องปฏิบัติ จากคนไปเรียกบ่แม่นตามความต้องการของเวียกงานบ่แม่นตามความอยากได้ของคน และคะแนนความรับผิดชอบของคณะภาคผู้จัดที่นาทีการที่รับผิดชอบเวียกงานพนักงาน โดยการสมทบกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องที่มีบทบาทติดตามกวดกาการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานรัฐกรทหารตำรวจ
ไปสิขี่ไปแถวๆนะ
เพื่อรับประกันให้ทุกคำเห็นหรือการตำหนิส่งข่าวเกี่ยวกับพฤติกรรมที่บ่เหมาะสมของพนักงานรัฐกรทหารตำรวจต้องได้รับการพิจารณาและแก้ไขอย่างเด็ดขาดตามที่กำหนดในกฎหมายและระเบียบการที่เกี่ยวข้อง
แถวๆวงเวียนเบิ่งก่อนเนาะ หอหลักเมืองยามแลง ปั่นไวๆปั่นไวๆ <laughs> ปั่นไวๆพี่น้อง เคยปั่นรถถีบอยู่แถววงเวียนจักเทื่อเว้ย เขาสิมาตำหัวบ่จัก <laughs> โอ้อยู่วงเวียนเขาเจ้าก็ขายอันอยู่ไหนพี่น้องเอ้ย วงเวียนเนาะฮอดแล้ววงเวียนพี่น้อง ขายเลขยามมื้อนี้ขายเลข โอ้ก็ซิวดีพี่น้องเอ้ยมาขี่รถดินจังซี่ก็ได้ ซิวแห้งเนาะบรรยากาศซิวแห้งพี่น้องมื้อนี้ ว่า หากก็เคยแบบว่ามาขี่รถถีบลินแบบยามกลางเว้นแนวนี้นะแม่นยามแบบหัวแลงสิเนาะ ปกติค่ำส่ำนี้ก็พากันเมื่อเลยเด้ ไปเดี๋ยวเราข้ามฟากก่อนโอ้หอมปิ้งย่างเด้พี่น้องเอ้ยเขาเจ้าปิ้งย่างหอมดีเบิ่งเซลฟี่ก่อนบ่นี่ถ่ายรูปเซลฟี่ก่อนจักบาทเบิ่งนะอึ๊บฮอดแล้วพี่น้องไปบัดนี้สิได้ขี่เข้าไปในเมืองก่อนบัดนี้เดี๋ยวไปเบิ่งความสวยงามของอันนั้นเนาะของบรรยากาศภายในตัวเมืองยามแลงพี่น้องอันนี้คือหอหลักเมืองเดี๋ยวพาขี่รถกลับไปชมเบิ่งใกล้ๆมาเนาะตะเวนตกดินแล้วโอ้ยจุดๆๆเขาคือบ่ไต่ไฟวะค่ำแล้วนี่พี่น้องเอ้ยหอหลักเมืองอยู่ที่เรือซะๆไปพี่น้องขี่รถเข้าไปในเมืองก่อนบัดนี้เขย่าจ้ะเสียงจักจั่นฮ้องยามแลงแสงเดือนแสงดาวส่องมาลาเงียบเนาะมื้อนี้บรรยากาศภายในตัวเมือง อ่ะขี่มาทางนี้ซะพี่น้องเอ้ย ถ้านั้นมีเสียงเพลงเนาะอย่าอันอันติดลิขสิทธิ์ มีเสียงเพลงนะ เดี๋ยวสิพาขึ้นขี่มาทางใหญ่พี่น้อง อัพอัพอัพ อัพ โอ้โห เนี่ยพี่น้องบรรยากาศภายในตัวเมืองเนาะ เออหาดอาหารที่เราเลี้ยวลงไปก็เป็นหาดอาหาร หาดอาหารดาบโล มองนี่ก็เป็นสะพานขัว ขัวขาน้ำจังสะพานขาน้ำจังพี่น้อง ฮู้ เหนื่อยเลย เนี่ย บรรยากาศยามค่ำคืนเนาะ เมืองอนุวงศ์ไซสมบูรณ์ สวยพี่น้องสวย มีดอกไฟ ไต่ตามสายน้ำ ไปเฮาสิโค้งกลับคืนบ่เด้ เพื่อไปหาที่พักเฮาเนาะ โอ้โห เบิ่งในกล่องคือว่ามืดๆบัดแต่เบิ่ง เบิ่งตัวจริงคือว่า บ่ทันได้มืดพอปานใดซั่นนะยังแจ้งๆอยู่ ป้าพี่น้องเอ้ยปั่นรถถีบมาจนมืดจนค่ำเนาะ <laughs> ค่ำมืดตื่นตาเลยพี่น้องเอ้ย ไปกลับก่อนพี่น้องบัดนี้ อ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง มื้อนี้พามาขี่รถลิ้นเนาะบ่มีหยังหลายพาขี่รถถีบลิ้น ลองรถใหม่แน่พี่น้อง แล้วก็พามาชมเบิ่งบรรยากาศยามค่ำคืนเนาะของเมืองอนุวงศ์แขวงไชสมบูรณ์พี่น้องเอ้ยบรรยากาศคือเห็นนี่แหละ อ่าตอนนี้ก็เฮา เกี่ยวกับมาคืนแถวสายน้ำจังเนาะ อ่าก็ขอบใจทุกคนที่ติดตามมาส้ม ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามกดคอมเมนต์ และก็ กดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเพื่อให้บ่าวติ่งมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเด้อ พบกันคลิปหน้าพี่น้องวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สบายดี